โอโรโน สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดที่เวทีราชดำเนินทองแล้วเขาไม่เคยปล่อย
หมัดบุกเข้าไป ต่อยขวาซ้ายขู่ซ้ายค้าง ไปต่อยซ้ายเขาใส่บุกเข้าไปต่อยซ้ายไว้โอโนเท
ดูครับฮุกซ้ายโอโรโนเข้ามุมไปเลยครับถลาออกมาจะชกอีก
ให้เขาทราย
แต่ว่ากรรมการบอกว่าไม่ไหวแล้วครับเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่ห้า
ฝ่ายชนะเทคนิคเอาครับ บุกเข้าไปอีก
ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ออกมาต่อยซ้ายขวา
ป้องกันแชมป์ครั้งที่สามกับเอ็ดการ์มอนเซรัตนักชกปานามา
ต่อย โดนหมัดของเขาทรายหมัดซ้าย
นี่เป็นยกที่สองนะครับ
โดนที่ลำตัวทุบ
เลือด ดูครับ
ก้าพยายามตอบโต้โดนหมัด
ไล่ถลุงเอ็ดการ์มอนเซรัตไม่ไหวครับ
ซ้ายค้างหงาย
เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สองนี่เอง
กรรมการก็ จับให้แพ้เทคนิค
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สี่ครับหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กับอิสราเอลคอนเจลัส นักชกเวเนซุเอลาครับที่เกาะคูราเซา เขาทรายเดินทางออกไปป้องกันแชมป์โลกต่างประเทศเป็นครั้งแรกลุกไล่อิสราเอลคอนเจลัส นั่งติดเชือกแล้วก็คุกเข่าคลานเลยครับ สิบแปดกุมภาพันธ์
ออกมาจากมุมต่อสู้กันใหม่
สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาทรายเดินทางไปอินโดนีเซีย
เขาทรายตอนนี้บุกเต็มที่แล้วไม่ฟังเสียงแล้วหมัดซ้ายหมัดขวาลงใส่เข้าไปที่ใบหน้าของติกันลงไป
ชกป้องกันแชมป์โลกกับเอลิปีเก้าที่นครจาการ์ตา ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่หกกับเบียงกวางชุงที่เวทีราชดำเนินวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ เขาชนะน็อกเอาท์ในยกที่สามครั้งที่เจ็ด ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ป้องกันแชมป์โลกกับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณที่เวทีลุมพินี และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาทรายไม่สามารถชนะน็อกผู้ท้าชิงได้ครั้งที่แปดเขาทรายเดินทางไปป้องกันตำแหน่งกับชางโฮชอยที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ การชกครั้งนี้นั้นเขาทรายได้แสดงถึงความแข็งแกร่งจนชางโฮชอยนั้นหมดทางสู้พ่ายเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่แปด ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่เก้าชนะแต่อิลชางผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่จังหวัดสมุทรปราการ จับตาดูให้ดีครับ หมัดซ้าย ครั้งที่สิบเขาทรายเดินทางไปที่นครโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นป้องกันแชมป์โลกกับเคนจิมัตสึมุระเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาทรายชกครบยก เคนจิมัตสึมุระนั้นเป็นนักชกที่มีท่าทรหดเป็นเลิศ ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ สิบเอ็ด เขาทรายพบกับอัลเบโตคาสโตรผู้ท้าชิงชาวโคลอมเบียซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย สลับบนบนสลับล่างจนอัลเบโตคาสโตรทนไม่ไหวเดินเข้ามุมในยกที่สิบยอมแพ้ไปอย่างง่ายดาย ดูครับลุกไล่ตัดลำตัวล่างสลับบนบนสลับล่างคาสโตรหายใจไม่ทันครับเดินเข้ามุมยอมแพ้ไปแล้วในยกที่สิบป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สิบสองเขาทรายเดินทางไปให้เคนจิมัตสึมุระท้าชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครั้งแรกนั้นเคนจิมัตสึมุระแพ้คะแนนแต่คราวนี้เขาแพ้น็อกในยกที่สิบสองและเป็นการพ่ายแพ้อย่างบอบช้ำที่สุดในชีวิต ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สิบสาม
ของอาลีบลังก้ายังจัง
ยี่สิบเก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อาลีบลังก้าเป็นฝ่ายหนีแล้วเขาทรายไล่ต่อยไป
ชนะน็อกคอบราอาริบังกาผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์ในยกที่ห้า
อาลีบลังก้าคอยเกาะเข้าไว้ ยึดเขาทรายไปหลักไว้เขาทรายไม่ยอมก็วิ่งเข้าไปเลยเขาทราย
ดูหมัดน็อกครับ บวก หมัดซ้ายลูกนี้เองครับอาริบังกาฟุบลงไปเลย
ต่อยขวาถูก คอยป้องกันตัวเดินบีบทุบเลย
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สิบสี่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ไม่ใช่ว่าทุบเลย ทุบไม่ทันใจ
พบชุนอิชินากาชิมะ
ทุบเขาทรายเลย
ผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่นที่
ชกช้านะทุบดีกว่า
นครเชียงใหม่ ไฟนี้เขาทรายนั้น
คิ้วหางคิ้วขวานะครับ
ถล่มชุนอิชินากาชิมะจนหน้าตานั้นเละไปแล้ว
คิ้วขวาด้านบนแตก เลือดไหลเป็นทางเลยตาสองข้างบวมเป่งออกมา
และชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่แปด นี่ครับเขาทรายไม่ทำแล้ว
กรรมการยุ
ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ สิบห้า พบกับคิมยองกังผู้ท้าชิงชาวเกาหลีใต้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายน
เขาทรายพยายามจะหยุดคิมให้ได้ คิมโดนอีกแล้วคิมสุดแล้วคิมสุดลง
ที่ สิบหก เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ยกนี้เป็นยกที่สี่
เขาทรายพบกับเออร์เนสโตฟอร์ด ผู้ท้าชิงชาวปานามา นี่เป็นแล้วต้องระวัง ขยับล่อหลอกโดนแล้วเออร์เนสโตฟอร์ด
ฟอร์ดไม่ลง ยี่ห้อฟอร์ดที่แข็งแกร่งไม่ใช่เล่น
สวมหมวกกันน็อกแล้วเขาทรายขยับขยับหนึ่งสอง
เขาทรายก็ลงไปแล้ว
หล่นแล้วครับ ไปเลยครับลูกนี้
ลงไปแล้วโดน
แม่ขยับไหล่ขวาจะเยอะครับหนึ่งสองนั้นหล่นเลยครับ ขยับขวาหลอกแต่ว่ายิงซ้ายเต็มเต็มครับก้นหนักลุกไม่ขึ้น ครั้งที่ สิบเจ็ด ครับวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่สมุทรปราการพบกับปาร์คแจซุก
เขาทรายต้องต่อยถังแล้ว
จับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้
เข้ากอดไปแล้วปาเจซุกเข้ากอดแล้วเขาทรายเน้นมาที่หน้าอีก
มีอัปเปอร์คัตบน ล้วงลำตัวเอาละครับล่างสลับบนบนสลับล่าง
เน้นฮุก หมัดฮุกที่ลำตัวต่อยไปที่หน้าอีกซ้ายขวาเข้าไป
โอ้มาเป็นชุดครับคราวนี้กรรมการบอกไม่ไหวครับ
ปาเจซุกสวนเซไปมาเลยกรรมการ ยุติอันตรายจึงยุติการชก
ที่สิบแปดเขาทราย แกแล็คซี่พบกับเดวิดกรีนแมนผู้ท้าชิงชาวเวเนซุเอลาที่จังหวัดสมุทรปราการ เน้นลำตัวเน้น
ซ้ายต่อที่ซ้ายขวาต่อยเข้าไปซ้ายทีนึงขวาทีนึงขวาลำตัวไว้ซ้ายไปที่หน้า
ปิดล่างต่อยบนปิดบนต่อยล่าง ดูครับแกนวดไปเรื่อยครับนวดตัวนวด ใช้โครง
เตะทนทานแล้วโดนเกือบจะลงอีกแล้วโดนลำตัวไม่ได้
ดูครับล่างสลับบนบนสลับล่างชักจะยุบแล้ว ไหวไม่ไหวลำตัวอีกแล้วครับล่างสลับบนปิดข้างล่างต่อยบนกรรมการยุติการชกครับ
โดนลำตัวเป็นตัวงอทันทีเหมือนกันถูกหลักถอยมาแล้ว กรรมการยุติการ
ไม่ไหว